มันก็เยอะแล้วก็นานแล้วก็เห็นเวลาการทำคดีใหญ่ๆเราจะเห็นหมดนะว่าใครทำคดีคนไหนทำยังไง นอกจากคดีเรื่องการเมืองเราก็ยังรู้เลยการเมืองก็ยังรู้บ้าง เพราะว่า ถึงคนที่ทำคดีเนี่ยมันจะเยอะ แต่หลักๆอ่ะนะคนหลักๆที่เขาทำเนี่ยมันก็มีไม่กี่คน คนที่ดังๆคนที่ทำแล้วมันมีผลงานนู่นนี่นั่นเราก็จะเห็นเลย จะรู้เลยว่าเขามีความสามารถหรือไม่มีความสามารถนะ แต่เขาบอกว่าระดับเทพเขาว่าอย่างนั้น เทพจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแอดไม่รู้นะ แต่เขาบอกโอ้โหระดับเทพเลยทำงานมาเยอะแยะมากมายแล้วเขาว่าอย่างนั้น ผลงานแต่เราก็ไม่รู้ไง แต่ที่รู้ๆเราก็รู้แค่ตรงนี้นะเอาพูดง่ายๆแค่ทำกับลุงมาหลายๆคนใครบ้างที่ทำกับลุงมาเราก็รู้หมด บางคนนี่ บางคนก็ดังมาก่อน ดังมาก่อนโอเคเรารู้ แต่บางคนก็ไม่เคยมีชื่อเสียงมาก่อนเลยเพิ่งมามีชื่อเสียงในนี้นะ เท่านั้น นอกอื่นก็ถ้านอกนั้นถ้านอกจากนี้ก็คือไม่ดังเลยเอาพูดง่ายๆไม่มีชื่อในระบบเลยในสารบบเลยเอาพูดง่ายๆก็นะเขาใช้ วิกฤตตรงนี้นะครับ ใช้ตรงนี้นะให้มันเป็นประโยชน์ ก็เลยได้แสงจากตรงนี้ไปเต็มๆเลยแล้วปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยทิ้งเลยจากแสงตรงนี้นะครับ เอาจริงๆนะ จากแสงตรงนี้ไม่เคยได้คิดว่าจะทิ้งเลย เขาเกาะอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าลุงจะไปไหนนะครับเขายังเกาะอยู่กระแสนะ นี่แหละ ก็ประมาณนั้นนะครับ คนมันไม่ดีนะครับแอดพูดได้เลยว่าคนไม่ดีมันก็ไม่ดีอยู่วันยังค่ำนะนิสัยไม่ดีมันก็คือไม่ดีนะ <laughs> มันก็เล่นงานเขาได้เพราะว่าเขาไม่มีปากเสียงไงเขาไม่ได้ไปพูดอยู่ตามหลักเขาก็ไม่ค่อยพูดถึงอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายเขาไม่ให้คุณค่าเลย ตามหลักเขาก็ไม่เคยพูดถึงอยู่แล้ว ก็ดูอย่างทนายท่านทนายรัฐพลที่เห็นไหม แกก็อยู่ของแกธรรมดา แกวิเคราะห์อะไรของแกไป พูดคุยกับ FC ไป แต่ก็มีบางคนที่เอาไปเล่นแกนะเอาเรื่องราวไปเล่นนะครับ จนบางครั้งเขาก็อาจจะทนไม่ไหว ไปเล่นงานเขาไง ไปดูถูกไปว่ากล่าวเขานู่นนี่นั่นเอารูปไปแขวนแล้วก็ไปเล่นงานเขาก็ด่าเอา เขาก็ว่าเอาคือพูดง่ายว่า วัยวุฒิสูงแต่เขาดึงลงมาต่ำกว่าอีก <laughs> ดึงลงมาต่ำกว่าอีกมีอายุเยอะแต่เขาดึงลงมาให้ต่ำกว่าอีกดึงมาให้อายุน้อยๆอีก จาก อายุที่ควรจะเทิดทูนควรจะเคารพ ไม่ใช่ดึงเข้ามาเลยเตี้ยเลยคราวนี้ มากระทืบด้วย เพราะว่า ทำตัวไม่ถูกไงทำตัวไม่ให้เขาเคารพรักไง ทำตัวไม่ใช่เขาก็ด่าเอา นะคนที่เขามีความรู้ด่าเนี่ยมันอาจจะด่าไม่แรงนะแต่ด่าเจ็บ ด่าเจ็บด่าแบบผู้ดี ด่าแบบเสียดสี เห็นไหมแต่เขาไม่ใช่ปากตลาดไอ้พวกนี้มันต้องเจอปากตลาด FC <laughs> มันต้องเจอปากตลาด ถ้าเจอปากตลาดมันก็ไม่กล้าหรอก มันต้องใช้แบบนั้นนะ มันต้องเจอกับพวกปากตลาดพวกนี้จะไม่ค่อยกล้าไปยุ่งเกี่ยวหรอกเพราะอะไรมันด่าเจ็บมันด่าปากตลาด แต่กับอย่างคนที่เขาไม่เคยด่าใครเนี่ย เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาไม่รู้สึก จี๊ดในใจเลยอ่ะไม่รู้สึกเลย แต่พอเขาเล่นงานเอาได้นะครับเขาว่าเอาได้นี่โอ้โหนะครับ โกรธเขา เวลาเขาว่าเอาโกรธแต่เวลาตัวเองว่าเขามาไม่เป็นไร <laughs> ว่าเขาได้นะไม่เป็นไรแต่เขาว่าสวนกลับมั่งโอ้โหเคืองไม่พอใจเขา นะ ถามหน่อย FC นะเอ็ดว่าเนี่ยเขาก็พูดเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เขาใช้คำว่ากูมึงเนี่ยถูกไหม อันนี้เขาให้เกียรติแล้วนะ <laughs> เขาให้เกียรติสุดๆเลยนะกูมึงเนี่ยนะเขาไม่พอใจว่าเอ้ยมันเรียกกูมึงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาไม่พอใจ ไม่พอใจนะ แต่แอดว่าแค่นี้มันยังสุภาพแล้วนะกูมึงแค่สุภาพนะที่เขาเรียกนะ ใช่ไหมล่ะ จริงๆจริงๆมันต้องอีเฮียอีสัตว์มันต้องอย่างนั้นนะ มันต้องด่าอย่างนั้นนะ ถ้าไป แบบใช้คำแบบนี้มันโอ้โหมันพื้นฐานเกินไปนะ แค่กูมึงแค่นี้นะมันไม่ได้หยาบอะไรเลย เหมือน พ่อคุณรามคำแหงนะใช้แค่นี้ไม่ถึงก็ด่าหยาบหรอก คนพวกนี้มันต้องด่าอย่างนั้นเลยด่าสัตว์สงวนอย่างเดียว มันถึง จะสุดอ่ะคือให้สุดกว่านั้นยิ่งดีใหญ่คนพวกนี้มันต้องรู้สึกถึงกลิ่นถึงแก่นแท้มันถึงจะไม่อยากจะมายุ่ง แต่อันนี้เขาด่าไม่เป็น ด่าไม่เป็นด่าไม่เข้า เอาจริงๆต้องไปเจออย่าง เจ๊เขาอยู่อย่างนั้นโอ้โหนะ คือระดับเนี่ยไปเจอกับเขาอย่างนั้นโอเคเลย สวนกลับได้เลย แล้วก็ชัดเจนด้วย นี่นะ FC นะ แอดเห็นแล้วก็โอ้โหมันไม่ใช่แล้วนะครับนะทำนองนี้แหละ อ่ะก็ว่ากันไปแหละ แต่ยังไงก็แล้วแต่แหละยังไงป้าแกก็ต้องพูดไปเยี่ยมทีไรแกก็ต้องพูด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พูดได้อยู่แล้วถูกไหมสิ่งที่พูดได้อยู่แล้ว ในนั้น แกพูดเรื่องภาษากายของคนของแกเนี่ยแกพูดได้ ว่าเป็นยังไงสุขภาพโอเคไหมแกแค่นั้น ถูกไหมสุขภาพโอเคแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ทุกอย่างดูดีหมดโอเค เห็นไหมเดี๋ยวต่อไป ขนาด นักโทษบางทีที่เขาได้รับ การลงโทษหนักๆหรืออะไรเนี่ยบางทีเขาก็เขียนจดหมายออกมานะ มาฟ้องผู้ปกครองมั่งฟ้องนู่นฟ้องนี่มั่งแต่จะถึงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่าจดหมายแต่ละอย่างเนี่ยเขาผ่านการเซ็นเซอร์หมด เซ็นเซอร์หมดเอามาตรวจสอบหมดเขียนไปยังไงแบบไหนเนี่ยเขาจะเอาไปดูก่อน พอดูเสร็จแล้วเขาก็ ปิดผนึกให้แล้วก็ส่ง ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเขียนเรื่องเล่าเรื่องความเป็นอยู่นู่นนี่นั่นมันก็ไม่ผิดอะไรหรอก เพราะว่าเล่ามีสิทธิ์พูดได้ คนที่อยู่ข้างในเนี่ย มีสิทธิ์พูดได้ แหมมันบอกว่า <coughs> อยู่ข้างใน สบายดี พูดไม่ได้บอกว่าสบายดีก็ไม่ได้ แล้วยังไงล่ะไม่สบายเหรอ <laughs> เขาพูดไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยสบายดีถ้าไม่สบายก็ป่วยไง มันก็มีแค่นั้นนะถ้าไปอยู่แล้วมันไม่สบายก็ป่วย มีแค่นั้นนะครับถ้าอยู่แล้วสบายดีก็สบายดีแค่นั้นเอง ไม่เจ็บไม่ไข้ เข้ากับเพื่อนฝูงได้ดี ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีกิจกรรมอะไรก็ร่วมกันทำแค่นั้นเองเท่านั้นเลย แต่ถามว่ามันสบายไหมมันไม่สบายอยู่แล้ว การไปอยู่มันนอนก็นอนเบียดเสียดสีกัน เข้าห้องน้ำก็โล่งๆ ก็เข้ากันอย่างนั้นแหละ มันก็เห็นนะครับเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเขาก็ถ่ายทอดมาให้ดูอยู่ว่ามันข้างในเป็นยังไงแบบไหนทุกคนเข้าไปเห็นหมดแหละนะครับ นี่แหละ FC นะคนมันอย่างว่าแหละคนมันไม่ชอบอ่ะคนมันเกลียด มันก็หาเรื่องหาราวไปนะ คือจะกลั่นแกล้งเขาขนาดเขาอยู่ข้างในมันยังจะกลั่นแกล้งเขาเลย FC นะก็สุดยอดมากนะคนเรา จะไปฟ้องร้องเขาอีก นะมันก็เกินไปนะ ก็เกินไปนะ นี่แหละ FC นะ ก็ว่ากันนะครับ ก็ต่อไปนะครับ FC นะต่อไปก็เราก็ต้องมา พูดคุยกันเรื่อง ที่4กนะครับ FC นะที่4ก ชีวิตที่4กนี่ข้างนอกเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีเท่าไหร่แต่ เรื่องในอดีตเนี่ยมีเยอะแยะ มีเยอะมาก สมัยก่อนเข้ามาเนี่ย ที่เอาเข้ามาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น พวกที่ มีแต่คิดว่าผลประโยชน์เข้ามา เป็นอันดับแรกเลยผลประโยชน์นี่จะเข้ามาก่อนเลย นอกนั้นก็ คือพูดง่ายนอกนั้นจะไม่สนใจอะไรเลยคือเข้ามานี่หวังผลประโยชน์อย่างเดียว ผลประโยชน์ที่เข้ามา หาลุงตะกอนนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นเลย <coughs> ทำให้เราเห็น <coughs> ทำให้เราเห็นว่าเขาไม่มีความจริงใจไง พูดง่ายว่าตอนนี้เวลาแกถึงตอนที่ยากลำบากอ่ะมันเหลือกี่คน มันต้องถามว่าเหลือกี่คน เหลือใครบ้างเหลือกี่คนบ้างตอนที่แก สุขภาพดีตอนที่แกแข็งแรงตอนที่แก ยังพูดคุยได้นะครับ มีใครบ้าง มันก็ดูตรงนั้นนะแล้วตอนที่ยากลำบากมันเหลือใครบ้างอย่างเงี้ย มันก็เห็นกันแล้วล่ะตอนนี้ <coughs> มันเห็นกันแล้วนะครับ <coughs> ก็รอนะครับต้องรอนะครับรอ สัปดาห์ต่อไป <coughs> ไม่รู้ว่า เขาจะยื่นหรือเปล่านะครับ FC เนาะแอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะยื่นอุทธรณ์หรือเปล่ายื่นไอ้เนี่ยยื่นประกัน ยื่นประกันหรือเปล่าแอดไม่รู้ แต่ถ้ายื่นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ เราก็ต้องทำการคือสู้แหละ พูดง่ายๆว่าสู้ดีกว่า หาข้อมูลหาอะไรก็มา วางแผนสู้กันแค่นั้นเอง ถ้าได้ ประกันตัวออกมาก็โอเคเลย ก็ถือว่าโอเคเลย ถือว่าใช้ได้ ถ้าเขายังยอมให้ประกันตัวนะ อาจจะเพิ่มวงเงินเข้าไปอีก เพิ่มวงเงินให้เยอะ ครั้งที่แล้วก็หลายตังค์อยู่นะ มาเยอะอยู่ แต่ครั้งนี้ก็ต้องเยอะกว่าเก่า เยอะกว่าเก่าเพื่อเป็นการประกันเนี่ย เขาบอกว่ากลัวจะหลบหนีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อนะว่าแกออกมาแกไม่ได้ไปไหนหรอกแกก็อยู่เหมือนเดิมนี่แหละ เอาจริงๆอยู่เหมือนเดิม คนเราเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะไปทำไมไปก็เท่ากับตอกย้ำตัวเองเนี่ยว่าทำส่วนมากไอ้คนที่ทำผิดเนี่ยมันหนี คนที่ทำผิดเนี่ยมันหนี ส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้คิดว่าจะทำผิดเนี่ยนะเขายังไงเขาก็สู้หัวชนฝาอยู่แล้ว นั่นแหละ ก็มันก็ได้เห็นกันแหละ FC นะทำยังไงก็ มันจะได้ดูกันคราวนี้นะครับ <coughs> ไม่อยากจะคิดไป ไกลมากกว่านี้นะ FC นะ เพราะว่า เราอยู่ตรงนี้นะเราพูดไปมากก็ไม่ได้นะครับ เอสสุนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ลีลาวดีนะครับสวัสดีครับผมนะ ใช่ไหมใช่ถ้าออกมาก็มาทำงานเหมือนเดิม มันก็ไม่ได้มีคือ ตรงนั้นเขามีงานทางการอยู่แล้วไง มีงานการอยู่แล้วเห็นป้าแกก็ไป อาจจะไปติดต่อช่างนะครับ ถ้าคนทำไอ้ห้องน้ำไม่ไหวเขาก็จะไปจ้างมาจ้างทำนะครับ มันก็โอเคกว่า จ้างทำนะโอเคกว่า